สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่พาน้องเข้ามาอยู่ที่หน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับมื้อนี้มาอยู่ที่วุฒิชัยฟาร์มนะครับผมอยู่อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับพี่น้องมื้อนี้มีแม่ลูกครับพี่น้องนะครับราคามีระดุนแบบ นะครับจับต้องได้แน่นอนครับพี่น้องนะครับผมมีหลากหลายคูแม่ลูกใส่น้อยคูละ 30,000 40,000 50,000ครับพี่น้องนะครับหรือไผมักแม่แยกลูกใส่ใหญ่โครงใหญ่มื้อนี้ก็มี2โตใส่ใหญ่บิ๊กๆเลย150ถึง155ครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้เดี๋ยวทักทายกับน้องผู้ช่วยไปตรงนั้นนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องบอมวุฒิชัยฟาร์มครับ
ครับผมเอามื้อนี้มีหลายตัวนะครับเนาะ
หลายอยู่ครับ
นะครับมื้อนี้ก็รวมๆเกือบ20ตัวครับพี่น้องให้พี่น้องเฮาได้รับชมน้ำกันมีหลากหลายราคานะพี่น้องย้ำอีกรอบนึงนะครับสำหรับคลิปนี้อยู่ที่วุฒิชัยฟาร์มมีทั้งแม่ลูกนะครับผมแล้วก็แม่แยกลูกนะครับเนาะ
แม่แยกลูกแม่ท้องครับ
แม่ท้องกับมีนะครับผมมื้อนี้หลากหลายนะครับราคานะครับเดี๋ยวก่อนไปรับชมให้น้องบอมฝากที่ยูฟาร์มแล้วก็เบอร์โทรไว้จักหน่อยนะครับ
ครับ ที่ยูฟาร์มครับบ้านหนองเจริญครับตำบลแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ
เบอร์โทรติดต่อครับผม
เบอร์โทรติดต่อ064ครับ319 5420ครับ
ครับผม
แอดไลน์เบอร์นี้ครับ
ไลน์เบอร์เดียวกันเนาะ
ครับ
Facebook ล่ะครับ
วุฒิชัยเว้นวรรคฟาร์มครับ
วุฒิชัยเว้นวรรคฟาร์มครับพี่น้องนะครับต้นคลิปเอาแม่แยกลูกกันนะครับพี่น้องใครอยากได้แม่ลูกนะครับใครอยากได้ นะครับผม
สูง155
แม่ลูกนะครับเดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ
ได้ลูกมาแล้ว2ตัวครับ
เอาตัวที่แรกเป็นแม่แยกลูกนะครับ150ถึง155
ครับ
ลูกที่ใดครับแยกมา
ลูกที่2ครับ
ลูกที่2เนาะทับไปครับบัดนี้
บัวครับ
บ่ทันได้ทับเนาะ
ครับ
นะครับเอาดึง นะครับให้เพิ่นยกให้เพิ่นจังไว้นะครับผม นะครับออกมาผูกลามกับกินยาดีครับพี่น้อง นะครับเป็นออกแนวโครงสร้างใหญ่155นะครับออกกระทบ นะครับใส่ใหญ่เลยครับพี่น้องแม่นี่เบิ้งสูงถ่วมหัวน้องบอมเลยครับนะครับตัวนี้โอ้ใหญ่ครับพี่น้องนะครับใครอยากได้ งัวแม่แยกลูกนะครับผมตำหนิมีหม่องใดบ้างครับน้องบอม
มีแต่เล็บบ่งามครับ
มีแต่เล็บเนาะ
ครับเล็บบ่งามบันไดครับแต่ว่าสั่นดีครับ
เอาเล็บบ่ได้บิดเด้อพี่น้องนะครับแค่เล็บบ่ได้ เฮ็ดซื่อๆครับพี่น้องนะครับ เล็บบ่ได้ แต่งนะครับบ่ได้บิดบ่ได้ขี้กันครับพี่น้องแม่นี่ หลายไปได้ครับเปิดไว้แม่ที่แรก
32,000 บาทครับ
32,000กับ100กับ155ครับพี่น้อง 32,000ราคายังต่อได้อีกเด้อครับพี่น้อง แม่แยกลูกนะครับลูกตัวแยกมานะครับตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะครับพี่น้องนะครับลูกตัวที่2นะครับอู้พี่น้องเบิ้งผัวหางลาม
กินหญ้าเก่งครับ
นะครับผม ผูกลามได้ขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยครับพี่น้องนะครับพึ่งแยกลูกมากกะทีออกนะครับบ่เต็มตาบันไดนะครับลูกกินนม 30,000 เท่าไหร่ก็ครับ
32,000 บาทครับ
32,000ต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับผม
กิโลครับ
เอาน้อยๆนี่ลูกกำพร้าได้พี่น้องนะครับเอาแม่เพิ่นตายเพิ่นน้องบอมก็เลี้ยงมาเลี้ยงไว้นะครับลูกกำพร้าหน่อยนะครับตัวเมีย เอาตัวต่อไปแม่ท้องมาครับตัวนี้
แม่ท้อง CY ครับ CY 160ครับตัวนี้
ทอง CY 160นะครับผมลูกที่2หรือ3
ลูกตัวที่2ครับ
ลูกตัวที่2ครับแม่นี่ก็มี150บวกไปหา155ผมเด้อครับพี่น้อง
ประกันท้องครับ
แดง โบดประกันทองผสม23มกราคม66ครับพี่น้องเดือนนี้ทายถ้ำกับเดือน5ก็ได้4เดือนกว่าเนาะ
ไงครับ ครับ
4เดือนนะครับผม4เดือน
คิงดีครับ
เอานะครับต้นโตดีตำนี้บ่มีนะครับแดงโบด หัวหาง ยาวลามดีครับพี่น้องเบิ้งนะครับ
หางลากพื้น
โอ้ครับพี่น้องตัวเมื่อกี้ก็ว่าคักแล้วตัวนี้ลากพื้นเลยพี่น้อง ตำนี้หมองอื่นบ่ถกบ่ถอนเนาะ
บ่ครับรับประกันครับ
เอานมบ่ติงนะครับเอาตำนี้บ่มีจักหมองสำหรับผู้มักใส่ใหญ่เป็นงัวแม่ทองนะครับทองสองเนาะค่าทอง
ครับตอนที่2ครับ
ทองสองค่าทองหูสันออกไปทางลูกผสมบรามันนะครับพี่น้องบ่แม่นกระทบปลายหูยาวครับพี่น้องตัวนี้หูสันนะครับเราก็ติดโบดดี นะครับตัวนี้ไผหางัวทองนะครับอย่าพลาดครับพี่น้องแม่นี่เด็ดแน่นอนหลายเลยครับมองเปิดไว้
45,000 บาทครับ
45,000ต่อรองได้ครับพี่น้องแม่นี่ประกันทองให้4เดือนนะครับพี่น้องเศร้าเรียบร้อยน้องบอมอยู่ฟาร์มน้องบอมมีเครื่องตรวจเนาะ
มีครับ
มีเครื่องตรวจทองอัลตราซาวด์ด้วยครับพี่น้องน้องเพิ่นก็สามารถที่จะตรวจทองให้นะครับหรือใครอยากใส่บริการน้องบอมผสมงัวตรวจทองก็ได้ครับพี่น้องอยู่นี่งัวพดุกโตขันประกันทองคือมีเครื่องตรวจอัลตราซาวด์ให้
ครับ ครับ
นะครับผมซื้อมาประจำใบฟาร์มเลยใบคอกเลยนะครับผมเอาย้ำอีกรอบนึงเปิดไว้ที่
45,000 บาทครับ
45,000งัวแม่ทองครับพี่น้อง
ครับ ใบหลอดครบครับ
ตัวต่อไปตัวไหนครับ
โต๊ะท้องน้อยเนี่ยครับ
เอาตัวนี้พี่น้องว่าโอ้ยงบบ่ถึงนะแต่ว่าอยากได้แม่ทองอยู่นะครับเดี๋ยวเบิ้งอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับพี่น้องตัวนี้ก็
ท้องพริกแดงครับ
ขยับลงมาอีกจักหน่อยนะครับก็เป็นออกงวดไทยบามันเนาะ
ครับ ครับลูกผสมครับ
130ถึง135 ครับ
แดงออกหนักแน่ได้ครับตัวนี้
นะครับผม เอาตัวนี้นะครับเบิ้งขนตาจักหน่อยครับพี่น้อง
ขนตาแดงจักน้อยครับ
เอาขอบตา ก็จะออกหนักจักหน่อยนะครับเอาให้เบิ้งหน้าตานะครับดังกระบอนมาถึงกับออกหนักเนาะดังก็ยังดำอยู่นะครับผมเป็นเครื่องอม
ครับดังบ่นาคครับ เล็บกับบ่นาคครับ
ดำแดงครับพี่น้องนะครับลูกที่ได้ค่าทอง
ลูกแรกครับท้องแรก
ลูกแรกค่าทองจักเดือนแล้วในทอง
เดือนกว่าเกือบ2 เดือนครับ
เดือนกว่าๆเกือบ2เดือนแล้วนะครับพี่น้อง
ท้องกับพริกแดงครับนี่ใบหลอดก็ครบ
ใบหลอดครบพริกแดง AK581 ตัวทองแล้วเนาะ
ครับ
เอานะครับประกันให้จักเดือนครับ
ตัวนี้ประกันให้2 เดือนครับตามใบได้ครับเดือนกว่าเกือบ2 เดือน
เดือนกว่าเกือบ2เดือนประกันตามใบเศร้าเรียบร้อยนะครับพริกแดง SK581 นะครับของวิไลฟาร์มนะครับใบหลอดครบ ตรวจทองอัลตราซาวเรียบร้อยหลายไปได้ครับเปิดไว้
25,000 บาทครับ
25,000ต่อรองได้ครับพี่น้องตัวนี้ 20,000กับอีก
ส่งฟรี 100 กิโล
5,000 ประกันทองไงเด้อครับพี่น้องเป็นสาวทองแรก
ประกันทองครับ
เอาเป็นไทยบรามันเฮ้านี่แหละพี่น้อง130ถึง135ผู้งบบ่หลายอยากได้งวดทองก็30,000กว่าบาทอันนั้น20,000กว่าบาทต่อรองได้เนาะ
ครับ
25,000ต่อรองได้แม่ทองครับพี่น้องตัวที่3นะครับลำดับที่3ลำดับที่4ตัวไหนครับ
25,000ครับ ตัวนี้ครับแม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่ลูกลูกตัวเมียได้ครับพี่น้อง
แม่ท้องครับ
แม่ก็ติดทองเรียบร้อยซื้อ2ได้3ครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวทีมงานเพิ่นไล่มาให้เบิ้ง นะครับลูก2ค่าทองคือลูก3ค่าทอง
ลูกตัวที่3ค่าทองครับ
เอานะครับลูกตัวที่3ค่าทองแม่เครื่องอมน้ำแดงลูกกะนะครับแดงดีครับพี่น้องอันนี้ลูกสาวเพิ่นกับประมาณ4เดือนเนาะ
ครับ4 เดือนขึ้นครับ
4เดือนขึ้นไป แม่ตรวจท้องเศร้าเรียบร้อยจักเดือนครับในท้อง
2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือนครับ
2 เดือนกว่าๆเกือบจะ3
เพิ่นตำลูกก็ได้ครับว่าท้องมันเตะลูกออกแล้ว
เดือน เอานะครับซื้อ2ได้3ครับพี่น้องอันนี้เป็นคู่แม่ลูกแม่ท้องหลอดทั้งรองท้องโค้มโตบ่นี่
ท้องหลอดครับ
พ่อไดครับ
ท้องพริกแดง
เอานะครับผม เอาลูกสาวที่เป็นเอกเนาะ
แม่ครับลูกสาวที่มันเด็กครับ
แม่ท้องพริกแดง SK581 เอานะครับหลายไปไหนครับคู่นี้เปิดไว้
เปิดไว้ 55,000 บาทครับ
50,000กับอีก 5,000 บาทครับพี่น้อง
ขาดน้ำเลี้ยงแน่ครับ
เอาซื้อ2ได้3นะพี่น้องมักแม่ลูกก็ต้องคู่นี้นะครับแล้วก็แม่ผสมติดทองตรวจเศร้าเรียบร้อย
ครับ
จักเดือนก่อนครับในท้องแม่
นี่ครับแม่
เอา
พริกแดงนะครับ
พริกแดง SK581 ใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องผสมวันที่10 กุมภาพันธ์ 66นะครับผมกับ2 เดือนกว่า3 เดือน
ครับ
นะครับประมาณ3 เดือนตรวจเศร้าเรียบร้อย ลูกกับ4 เดือนเขาหาเดือนครับพี่น้อง นะครับ50,000เท่าไหร่ก็ครับ
55,000 บาทครับต่อรองได้ครับ
55,000นะครับเดี๋ยว
ส่งฟรี 100 โล
นะครับคู่ต่อไปอันไหนเนาะครับ
คู่ต่อไปเอาแม่ไล่ก็ได้ครับ
เอานะครับคู่ต่อไปนะครับผมแม่ออกได้แล้วไล่ลูกมาให้เบิ้งครับพี่น้อง ลูกสาวไปทางไหนครับ
ลูกสาวเฮ็ดเขาแล้วครับพี่พุ่นครับ
เอาลูกเฮ็ดเขาเรียบร้อยนะครับคู่นี้ แม่ท้องไป
ลูก บอครับ
แม่ไม่ได้ทับเนาะ
ครับขึ้นแล้วครับแต่ว่าท่านผสม
นะครับเอาแม่ออกไล่แฟนซี่นะครับแต่ว่าลูกดีแดงโบดนะครับพี่น้องลูกแดงโบดนะครับ
ลูกลิโก้ครับ
ลูกสาวเป็นลูกลิโก้ TR 157ครับพี่น้องลูกสาวก็อายุประมาณ5 เดือนนะครับผม4-5 เดือนนี่แหละพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นแม่ก็มี140อยู่ครับส่วนสูง
ครับ
นะครับมี140อันนี้ลูกสาวเพิ่นหลายไปได้ครับคู่นี้เปิดไว้
ตัวนี้ก็ 53,000 บาทครับ
53,000ลูกสาวเฮ็ดเขาเด้อครับพี่น้องขุดเขาให้เรียบร้อยนะครับเฮ็ดเขาให้เรียบร้อย53,000นะครับแม่บ้านได้ทับ ลูกก็เป็นลูกตัวที่เท่าไรก็ครับ
ลูกตัวที่2ครับ
ลูกตัวที่2ครับพี่น้องนะครับผมอันนั้นลูกสาวเพิ่นนะครับเอาตัวดีนะครับพี่น้องลูกสาวนะครับเบิ้งเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยนะครับสวยๆเลย
มันพ่อหมูครับมันก็เลยวนหาหมู
เอานะครับสำหรับผู้มักก็มาเอาแม่ลูกนะครับผ่านไป2คู่แม่ลูกแล้วครับพี่น้องแม่ลูกคู่ต่อไปเอาคู่ไหนครับ
ครับ คู่นี่ครับ
เอาคู่นี้โอ้เดี๋ยวไปตะไกลลูกก็สวยครับพี่น้อง
แม่ลูกแรกครับตัวนี้
คู่นี้ก็แม่ก็เป็นออกส่งติดไทยมาจากหน้อยนะครับผมว่ามี135ได้อยู่ครับแม่เพิ่น
ครับ
เอาลูกแรกคือลูกสองครับ
135 ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะอันนี้ลูกสาวเพิ่น
เพิ่นผสมแต่น้อยครับตัวนี้
จักเดือนแล้วครับลูกสาว ประมาณ
ลูกสาวเนี่ยครับใบเพิ่น
ลูก เอาละครับ YZ215 โรเบิร์ตครับพี่น้องใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องลูกสาวเพิ่นแม่ทับอีกไปครับ
ยังครับ
ยังไม่ได้ทับเนาะ
ครับ
นะครับโอ้ลูกสาวสวยอันนี้ลูกโรเบิร์ตนะครับ YZ215 กับประมาณ2 เดือนกว่าจะเข้า3 เดือนนี่แหละพี่น้องมาได้ขุดเขานะครับลูกสาว
ยังครับ
หลายไปไหนครับคู่นี้เปิดไว้
49,000 ครับ
49,000เป็นแม่ลูกคู่ที่3นะครับพี่น้อง
ครับแม่ลูกแรกครับ
40,000 กับอีก 9,000 ลูกแรกครับแม่สดลูกสวยครับพี่น้องคู่นี้49,000นะครับอันนี้ลูกสาวเพิ่น
ครับ
โอ้สวยครับพี่น้องคู่นี้ ให้ลูกดีนะพี่น้องแม่นี่นะครับหนังดีนะครับเลี่ยมตัวก็ดีผู้สนใจก็ทักทายเพิ่นมาได้นะครับผมเบอร์โทรใต้คลิปครับพี่น้องมาชมตัวจริงได้กับ บ้าน
บ้านหนองเจริญครับ
หนองเจริญเนาะนะครับอยู่ใกล้ๆศาลากลาง
ครับ
มหาสารคามนะบายพาสเส้นแยกศาลากลางไปออกไปทางร้อยเอ็ดครับพี่น้องอยู่เส้นกึ่งนี่เอาคู่ต่อไปคู่ที่ นะครับเอาเดี๋ยวเบิ่งอีกคู่หนึ่งครับพี่น้องนะครับแม่ลูกคู่นี้ป่ะครับแม่ลูก
จะเรียนจะเรียน จะเรียนยังลง นี่ครับเอาคู่นี้ก่อนครับ
เอาคู่นี้ก่อนเนาะ
ครับ
นะครับแม่ออกสีเปลือกตาลโบดจัดๆครับพี่น้องกับลูกสาวนะครับลูกสาวก็โบดดีคู่นี้
ครับ
แม่ท้องไปครับ
บ่ทันได้ผสมครับ
แม่พ่อได้ทับเนาะ
ครับ
ลูกสาวก็อยู่5 เดือนได้นะครับโดยประมาณ หลายไปได้ครับแม่ลูกคู่นี้
39,000 บาทครับ
39,000นะครับอยากแยกเอาแต่ลูกสาวไปเลี้ยงนี่หลายไปได้
แยกแต่ลูกสาวแยกจังใดเนาะบาท
เอา
บ่เคยแยกครับจังโทรมาหลังไมค์ก็ได้ครับ
กันพูดอยากแยกก็โทรมาเนาะเอาคู่แม่ลูก
ครับ
ลูกที่ไหนครับอยู่นะแม่
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่2นะครับแม่ก็สูงอยู่ราวๆ
135ครับ
135เนาะ
ครับวัดแล้วครับ
35บวกนะครับบ่ในทับด้วยครับพี่น้องคู่แม่ลูกเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
39,000 บาทครับ
39,000นะครับเอาตัวต่อไปนะครับแม่ลูกคู่ที่5เนาะนะครับ
ครับ ครู จะครูอะไรล่ะครับว่างั้น <laughs> ลืมอะไร
เอา 1 2 3 4เอาคู่ที่4อันนี้คู่ที่5 นะครับผม
ครับ
เอาลูกสาวกับมาดีครับพี่น้องเป็นคู่แม่ลูกนะครับบ้านเฮาเอิญงัวไทยเนาะ
ครับ หัวไทยครับ
ทรงงัวไทย
ไทยกลางๆครับ
อยู่น้ำแม่กระดาษที่เราเล่าลูกที่3เนาะ
ครับ
ลูกที่3ครับพี่น้องนะครับลูกสาวกับประมาณ3 เดือนนะครับถึง4 เดือนแม่ทับอีกไปครับ
แม่บ่ทันได้ผสมครับ
บ้านได้ผสมนะครับแม่ก็อยู่130ได้ครับพี่น้องนะครับ
ประมาณเนี่ยครับ
จะเฉียด130นะครับ128 29 30แล้วเล่านี่นะครับลูกสาวก็ถือว่า
ครับ
ให้ลูกดีครับพี่น้องแม่นี่นะครับได้เหรียญ งวดไทยเฮ้านะครับเลี้ยงง่ายนะครับขายของใส่หน่อยจังสี่ผู้งบประมาณบ่หลายอยากได้แม่ลูกคู่นี้หลายไปไหนครับ
35,000ครับ
35,000ครับพี่น้องเอาหลายคู่กับรถให้ได้ด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจ
ลดได้ครับ ส่งฟรี100 กิโลคือเก่าครับ
เอาแม่กับโบดดีกับลูกสาวตำหนิมีบางใดบ่ครับ
บ่มีตำหนิครับ
ตำหนิบ่มีด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจคู่ที่5เนาะครับเนาะ
ครับ
ต่อไปคู่ที่6นะครับคู่ที่6คู่สุดท้ายเนาะ
คู่สุดท้ายครับ
คู่ที่6นะครับอันนี้ก็แม่ลูกคือกันนะครับแม่ออกเป็นเท่าโบดนะครับบ้านเท่าเอิญงวดเท่าโบดกับลูกสาว
ครับ
ลูกกับเราเล่า2 เดือนกว่าเนาะ2 เดือนกว่าลูกหลอดทั้งลูกโค้มโตครับตัวนี้
ลูกสติงเล่ครับ
สติงเล่201นะครับพี่น้องแม่ลูกคู่นี้นะครับสติงเล่201ลูกที่3หรือ 2ลูกที่3เนาะนะครับลูกสาวเพิ่นสติงเล่201นะพี่น้องหลอดเขียวๆนี่นะครับผมอายุเกิดเดือนมกรานะครับผมกับเราเล่าปลายเดือนมกรานะครับกะจีประมาณอาจจะเข้า4
ลูกที่สามครับ
เดือน3 เดือน4
ครับ
เดือนเนาะ
3-4 เดือนนะครับ
นะครับผม3 ถึง 4 เดือนลูกสาวเพิ่น นะครับคลอดปลายเดือนมกราพอดี แม่ก็สูงอยู่140ฮอดบ่
ถึงครับ140
ถึง140เนาะ
138ถึง140ครับประมาณเนี่ยครับ
เอานะครับผมบ่ได้ทับเนาะ
บ่ทันได้ผสมครับ
เอาแม่บ่ได้ทับด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้มัก คู่แม่ลูกครับพี่น้อง แม่เป็นเท่าโบสนะครับกับลูกสาวเพิ่น
ครับ
เอามองเอาไลฟ์ไปไหนครับบัดนี้เปิดไว้
35,000 บาทครับ
35,000ต่อรองได้ครับพี่น้อง ไผหาแม่ลูกไปเลี้ยงนะครับ35เบิ่งพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่น นะครับตำหนิบ่มีจังมองเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
เอานะครับผม35,000ตำหนิบ่มีจังมองนะครับ ผู้สนใจก็โทรมาได้นะครับ
ครับ
เอามีควายบ่ครับนี่
ไว้มีคมหนึ่งครับ
ควายมีโคมหนึ่งนะครับลูกผูคือแม่ครับนี่
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ครับพี่น้องนะครับผมแม่ก็อยู่ราวๆ130เท่าไหร่แม่เพิ่น
135บวกครับ
135บวกลูกตัวที่
ตัวที่3ครับ
ลูกตัวที่3ครับพี่น้องนะครับไปหาควายไปเลี้ยง ลูกเป็นตัวผู้นะครับพี่น้องนะครับลูกเป็นตัวผู้ นะครับตำนี้มีหม่องใดบ้างครับคู่นี้
ไม่มีตำหนิครับ
เอาไปได้ควายไปเลี้ยงนะครับเป็นคู่แม่ลูกนะครับลูกกะ นะครับแคนดีครับพี่น้องเบิ้งนะครับผม หนาบึกเลย หลายไปได้ครับคู่แม่ลูกคู่นี้เปิดไว้
42,000 บาทครับ
42,000 ใครอยากได้ควายแม่ลูกนะครับพี่น้องมีอยู่หนึ่งคู่แม่ลูกนะครับลูกเป็นลูก
ครับ
ตัวผู้นะครับ เอาแล่นหลายพี่น้องนะครับยืนเศร้าอยู่นะครับ
เมื่อยครับเพิ่น
อุ้ยครับพี่น้องผมมาหอดนี่แล่นบ่หยุดเลยนะครับออกมาจากคอกนะครับน้อยๆนี่นะครับ แม่ลูกตัวผู้42,000เนาะ
ครับ
42,000ต่อรองได้แม่ประกันส่วนสูงให้
135บวกครับ
135บวก
ครับ
นะครับสำหรับผู้สนใจก็ทักทายมาได้นะครับเพราะว่าจะเป็นคู่แม่ลูก ทั้งเบิด หาคู่เนาะคู่แม่ลูก
ครับ
นะครับ หาคู่ เป็นลูกตัวเมียทั้งเบิดครับพี่น้องนะครับแม่ลูกเป็นลูกตัวเมียทั้งเบิดสำหรับผู้สนใจ นะครับมีทั้งแบบซื้อ2ได้3นะครับหรืออยากได้แม่ท้องแม่ท้องมี2โตแล้วก็แม่แยกลูก
แม่ลูกมี6คมครับ
มี นะครับผมสำหรับผู้สนใจนะครับก็ทักทายมาได้ เรื่องรถส่งหน่อยครับน้องบอมบัดนี้หารถส่ง
ส่งฟรี 100 กิโลครับ
ส่งฟรี100กิโลเนาะ
ครับเกินนั้นไปคิดกิโล15 บาทครับ
เกินนั่นไปคือคำนวณราคาโลละ15 บาทนะครับกิโลเมตรละ15
แม่นครับ
บาท
แต่ว่าคันเกินไปบ่หลายก็ส่งคือเก่าแหละครับ
ครับผมเอาที่เหลือก็เป็นเรื่องการพูดคุยตกลงราคาต่อรองงวดทุกตัวอยู่นี่ยังต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าราคาเว้าแล้วขายราคานี้นะครับยังต่อรองได้อีกพี่น้องฝนตกฝนลงแล้วมีหญ้าน้ำไห้น้ำหน้าน้ำหัวไห้หัวหน้าหัวสวนได้งัวไปเลี้ยงครับพี่น้อง
ครับ ครับ
กะทักทายมาหาน้องบอมได้ผู้อยากได้งัวไปเลี้ยง
ก็ มีบางคนเพิ่นคอมเมนต์นะครับบางโตก็ว่าแพงบางโตก็ว่าถูกว่างัวแต่ละเจ้าของเพิ่นขายมามันบ่ราคาส่ำกันดอกครับ
ครับ ก็คือแรงต้นทุนที่เขาได้มาเนาะ
แม่นครับบางโตก็ได้มาแพงบางโตได้มาถูกครับมันบ่ส่ำกันครับ
ครับผมเอา
ได้มาถูกก็ขายถูกครับ
ครับผมเฮาก็บอกไปตามราคาเฮาได้มาซ้ำใดเฮามาเลี้ยงนะครับเอามาส่งต่อพี่น้องมักอยากได้สนใจ
แม่นครับ ครับ
ที่เหลือให้มาต่อราคาเอานะครับผมมีแบบหลากหลายราคาในเบื้องต้นจบคลิปนะครับผมก็จะตัดสินใจได้ล่ะพี่น้องนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องบอมหลายๆสนใจกับมาเยี่ยมมาชมได้บ้านไหนก็ครับ
แม่นครับ ครับ บ้านหนองเจริญครับตำบลแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับอยู่แถวสารกลางไหมครับ
ครับผม ครับผมโทรมาเบอร์ใดก็ครับ
064ครับ
ครับ
5420 ครับ
ครับผม เอาเลี้ยวเข้ามาเลยพี่น้องนะครับ ซอยป่าไม้ 3 เลี้ยวเข้ามา 200 300 เมตรฮอดแล้วครับพี่น้อง
มาเล่น นะครับ กินปลาก็ได้ครับ หนองน้ำไหล
เอานะครับ มีหนองปลาอยู่นี่นะครับผม เข้ามาก็สังเกตมีลานมีคอกเฟียงอยู่จอดแถวๆนี้ โทรหาน้าบอมได้เลยเนาะ
ได้ครับ
นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะพี่น้องนะครับ งัวดีคุณภาพที่วุฒิชัยฟาร์ม ราคาเกษตรกรแน่นอนครับพี่น้อง ต่อรองได้หลายนะครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าววาทีจากลาไปส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ
ครับ